อยากนั่งด้วย ไม่ก็เออไงก็ให้มันไปนั่งนี่ไง อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวก่อนแม่ ย้อนกลับไปดิ แล้วยังไงเผื่อเพื่อ นี่สั่งนั่งด้วย มาในป่า สามสองให้แนะนำตัวก่อนนิดนึง
ค่ะ แอร์วีรินบุญร่วม นวธัญ เวิลด์ฟรุ๊ต เป็นผู้นำเข้าเอ่อผลไม้ค่ะ
ติ๊กวาสนานาเสิร์ชนะคะ บริษัทซันไดมอนด์เฟสจำกัดค่ะ เป็นผู้จัดจัดจำหน่ายค่ะ
จัดจำหน่ายหรือว่ายี่ห้อยีบีฟรุต
อ่า หรือว่า วีฟู้ดนะคะ
ให้พูดถึงวันนี้นิดนึงค่ะวันนี้ทำอะไรคะคุณแอร์
ก็วันนี้ก็อยากจะมาเปิดตัวลูกพลับสดจากนิวซีแลนด์ ก็อยากให้คนได้รู้ว่าจริงๆแล้วลูกพลับสดจากนิวซีแลนด์เนี่ยรสชาติดีกว่าจีนเยอะมากค่ะ อยากให้ได้ลองได้ชิมได้ลองแล้วก็ได้รู้ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงค่ะค่ะ
รสชาติหมายถึงความหวาน
ความหวานแล้วเนื้อมันนวลมันมันนวลมันกรอบแล้วมันมีความหวานอยู่ข้างในต้องได้ต้องได้ชิมอะค่ะค่ะ
เห็นเห็นบอกว่าเอ่อการปลูกหรือการผลิตเนี่ยค่อนข้างจะแบบ มาตรฐาน
พิถีพิถันใช่ค่ะ Holyoake อ่ะเออเขาจะดูลูกพลับทีละลูกแล้วก็ปัดเนี่ยเขาจะเหมือนว่าปัดปัดแมลงปัดอะไรเนี่ยออกจากออกจากออกจากข้างในเนี้ยค่ะทีละลูกก็ลองคิดดูแล้วกันว่าค่าแรงอ่ะของประเทศนิวซีแลนด์อ่ะมันแพงมากนะคะแต่เขาพิถีพิถันมากขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาเขาเขาก็อยากให้ของเขาออกมาดีที่สุดแล้วก็เขาปลูกใน hothouse ค่ะควบคุมอากาศควบคุมอุณหภูมิเพื่อที่ได้ผลผลิตที่ดีค่ะแล้วก็เก็บได้เร็วกว่าคนอื่นเขาแต่ต้องลองชิมเลยอะค่ะอันนี้คือแนะนำเลยเป็นไฮไลท์ของณช่วงนี้เลยว่ามันอร่อยมาก อยากให้ได้ชิมมากๆค่ะ
ช่วงเวลาของการนำเข้าอะครับถึงช่วงเวลาที่คนวางออกมันช่วงเวลาประมาณเดือนไหน
ก็ประมาณเดือนห้าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบประมาณว่าเป็นช่วงที่ shortage ของเขามากๆมาน้อยมากแต่ว่ามันจะไป peak เอาประมาณเดือนห้าเดือนหกเนี้ยค่ะลูกค้าก็จะเริ่มเยอะมีไปถึงเดือนแปด ใช่ค่ะแต่ช่วงแรกๆเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะเนี่ยอยากให้ลองให้ได้ลองให้ได้ชิมมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะต้องเป็นแบบว่าด้วย season ของเขานะคะมันก็จะต้องเป็นแบบ outdoor ซึ่งรสชาติอาจจะ drop ลงมาน้อยกว่านี้นิดนึงอะค่ะแต่ก็ยังก็ยังถือว่ามีความหวานกรอบของลูกพลับอยู่ค่ะ
เห็นคุณแอร์บอกว่ากว่าเราจะคัดเลือกผลิตภัณฑ์เข้ามาเนี่ยค่อนข้างดูมากๆไม่ว่าจะเอ่อการที่แบบไม่ไม่อันตรายอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูที่สีด้วยใช่ดูที่ยาฆ่าแมลงเอออยู่ที่สารเคมีใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าสินค้ามาจากนิวซีแลนด์ก็จะเออก็มั่นใจได้แล้วว่าเออมันคงจะไม่ได้ปลอดสารทั้งหมดแต่ว่าอยู่ในระดับที่รัฐบาล บังคับไว้ค่ะควบคุมไว้ค่ะแล้วก็ลูกพลับเนี่ยต้องดูที่สีสันดูที่ความกรอบเพราะคนไทยชอบสินค้าที่มันเนื้อกรอบเพราะฉะนั้นมันทั้งกรอบทั้งหวานแล้วเวลาที่กินแบบเย็นหน่อยมันจะฉำอ่ะแล้วมันมันละลายมันถามว่ามันละลายเลยไหมมันก็ไม่ได้ละลายเลยแต่มันมีความกรอบของลูกพลับค่ะมันกินแล้วมันสดชื่นเหมาะสำหรับอากาศร้อนๆของบ้านเรา
ค่ะสำหรับคุณติ๊ก
ค่ะ
ครั้งนี้ที่แบบเตรียมตัวยังไงบ้างคะจะแบบขายกับคนไทย
ก็เตรียมพร้อมนะคะ ของติ๊กก็คือจะลงในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะมีท็อป แล้วก็มีฟู้ดฮอลล์ มีบิ๊กซี ล่าสุดก็จะเป็นโกโฮเซลค่ะ แล้วก็มีฟู้ดแลนด์ด้วยนะคะ ค่ะ
ส่วนการตอบรับของที่ผ่านมาค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัวลูกพลับ
สำหรับตัวลูกพลับอ่ะคนไทยชอบสินค้าชอบผลไม้ที่มีรสชาติหวานแล้วก็มีความกรอบเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนไทยมากค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้มีตัวลูกค้ามาครับนำเข้ามาค่อนข้างน้อย
ใช่ตอนนี้น้อยมากใช่ค่ะ
ก็ก็ก็ยังไม่ได้เยอะมากทีนี้ทำไมถึงน้อยครับ
ใช่ เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเก็บเกี่ยวค่ะแล้วช่วงนี้อ่ะมันเพิ่งจะเริ่มเก็บเกี่ยวมาเมื่อไม่กี่อาทิตย์ตอนนี้มาสินค้ามาทางเครื่องบินค่ะ
ของคุณติ๊กเนี่ยทำไมต้องต้องเอ่อเขาเรียกว่านวทันทำไมถึงเราอยากเป็นคู่ค้ากับนวทันคะ
ค่ะ
มั่นใจในการ อ่า
ผลคุณภาพสินค้า
คุณภาพสินค้าของนวทันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจในตัวผู้บริหารด้วย
ค่ะ
เราเป็นคู่ค้ากันมา ยี่สิบ ปีค่ะ
ค่ะ
และนอกจากพลับมีตัวอื่นไหมครับที่คุณติ๊กรับจากทางนวทัน
เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับจากนวทันเกือบทั้งหมดนะคะ ที่ที่ติ๊กส่งในห้างเกือบ
ค่ะ
สองร้อย สาขาได้ค่ะ ทั่วประเทศค่ะ
ซึ่งได้รับผลตอบรับจากลูกค้าของกลุ่มของห้างนะครับค่อนข้างดีหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอบรับดีค่ะ ค่อนข้างตอบรับดีค่ะ
แล้วนวัตนอกจากลูกพลับแล้วอะค่ะ มีสินค้าอื่นที่เป็น signature หรือว่าเป็นไฮไลท์อันไหนตัวไหนอยากจะฝากเพิ่มเติม
ก็มีองุ่นมีส้มมีเชอร์รี่ลิ้นจี่ลิ้นค่ะสตรอเบอรี่ใช่ค่ะ
เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่
อ่าบลูเบอรี่กีวีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวเนื้อใน
ค่ะเนี่ยให้ดูเห็นสีอย่างนี้นี่หวานมากนะคะแล้วยิ่งลูกพลับเนี่ยถ้ามันมีรอยสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยอันนี้คือน้ำตาลอันนี้คือความหวาน
สุดท้ายแล้วกันค่ะให้คุณแอร์ฝากกับผู้บริโภคนิดนึงค่ะ
ก็ฝากค่ะให้ไปลองชิมดูซื้อชิมซื้อลองแล้วติดใจถ้าติดใจพลับนิวซีแลนด์ก็แค่ช่วงนี้เท่านั้นเองค่ะช่วงเดือนเอ่อเดือนห้าถึงเดือนแปดก็หมดแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับคุณติ๊กอะคะ
ก็ฝากให้ไปช็อปกันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในนาม วี Foods ค่ะ
ว่ามีโปรโมชั่นด้วย
มีค่ะ เดี๋ยวโปรโมชั่นเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนึงค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าราคาปีนี้น่าจะโดนใจผู้ประกอบ อ่าอ่าน่าจะเกิน
ผู้ผู้บริโภคค่ะ
ผู้บริโภคแน่นอนค่ะ
ก็อยากให้นวทันฝากรายละเอียดด้วยครับสำหรับตัวสินค้าตัวอื่นด้วยในหน้าของ
ค่ะ
การันตี
ก็ใครอยากลองชิมลองลองลองซื้อลองชิมก็ลองไปซื้อที่เอ่อร้านบีฟรุตและตลาดอตกตลาดค้าส่ง
ให้สังเกตเครื่องหมาย
เอ่อให้สังเกตเครื่องหมายมันจะมีเครื่องหมาย Holyoke ค่ะ Holyoke
ก็จะเป็นเครื่องหมายของนวทัน
ค่ะเป็นเป็นยี่ห้อค่ะ
อ๋อเป็นยี่ห้อ
เป็นยี่ห้อของใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าแอร์ส่งแบบประมาณว่าสวนไหม